ก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกับผมเช่นเคยครับช่างสอง korat ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งถามว่าพี่ครับ น้ำมันเครื่องมันสามารถแทรกตัว แทรกขึ้นไปบนหัวลูกสูบได้ยังไง วันนี้ผมมีคำตอบครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับพอดีมันมันมันมีรถน้องมาทำพอดีเลยมาผมถ่ายคลิปให้ดู แต่ตอนเนี้ยผมผมก็รื้อไปแล้วละครับรื้อไปแล้ว ผมทำการรื้อหมดแล้วทุกอย่างก็คือเต็มกอท่อเลย เอาเอากอท่อให้พี่หน่อย นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเยิ้มนี่เห็นไหมเยิ้มเต็มกอท่ออย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ทีเนี้ย ผมก็ทำการรื้อออกมานะครับ สาเหตุหลักๆเลยที่น้ำมันเครื่องมันสามารถแทรกตัวขึ้นไปได้นะเนี่ยครับ มาดูครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เกิดจากลูกสูบติด ลูกสูบหรือว่าอ่าภาษาอ่าคนภาคกลางก็ลูกเบรกอะไรเนี่ยครับเนี่ยครับนี่ครับลูกเบรกลูกอะไรเงี้ยครับ อ่าทีเนี้ย มันสามารถแทรกตัวขึ้นไปได้มันทำให้เกิดเขม่าเห็นไหม มันก็เกิดหลายสาเหตุเหมือนกันครับคือหนึ่งลูกหลวมก็เป็นได้สองอาการลูกสูบเบรกก็เป็นได้เหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าเบรกไม่ใช่ว่าอ่าควันอ่าควันออกท่อหรือน้ำมันเครื่องลงท่อเนี่ย จะเกิดจากอาการคือลูกเบรกอย่างเดียวไม่ใช่นะครับมันเกิดจากอาการลูกหลวมก็เป็นไปได้แต่หลักๆเลยผมส่วนใหญ่ผมจะเจอการลูกเบรกมากกว่าในรถ modify นะครับไม่ใช่รถเดิมนะครับ นี่ครับแล้วฝาเขาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ฝาเขาจะเกิดเขม่าเต็มเลย เขม่าเต็มเลย นี่ นี่ครับเพราะว่าแหวนลานตัวเนี้ย มันจะมีแหวนอ่าแหวนแหวนแหวนอัดแหวนอะไรแล้วก็จะมีแหวนลานเขาเรียกแหวนลานก็คือแหวนกดน้ำมันเครื่องเนี่ยแหละครับ อ่ากันกันไม่ให้น้ำมันเครื่องแทรกตัวขึ้นไปบนบนหัวลูกสูบได้เห็นไหมครับการเขม่าเต็มเลย วิธีแก้ไขใช่ไหมครับ วิธีแก้ไขใช่ไหมครับก็คือ ทำการคว้านใหม่ครับคว้านใหม่เปลี่ยนลูกสูบใหม่แล้วก็ เปลี่ยนซีลหลอดวาล์วเอาให้ชัวร์เราไปเลย มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับประกงประเก็นนี่ก็เปลี่ยนให้ให้น้องๆเข้าไปเลยก็ได้ครับอาการที่จะแก้ก็คือ เขามาให้เราแก้ มันเกิดจากอะไรนี่แหละครับพอดีเห็นเห็นในคอมเมนต์พอดีเลยน้องมาให้แก้พอดีเลยก็นี่แหละครับ สรุปแล้ว อาการที่น้ำมันเครื่องสามารถแทรกตัวขึ้นไปบนหัวลูกสูบได้หนึ่งคือหนึ่งลูกสูบหลวม สองลูกสูบเบรกเนี่ยครับ บางคันก็อ่าก็จะออกทางรูระบายกลางแข้งนะครับผมบอกก่อนนะครับให้สังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นรูระบายกลางแข้งอ่ะร้อยทั้งร้อยผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ร่องแหวนตรงนี้แตกนะครับหัวลูกสูบแตกกับลูกสูบทะลุอะไรประมาณนี้นะครับลูกสูบลูกสูบเบรกก็สามารถระบายออกได้เหมือนกันแต่ หลักๆเลย ผมว่าลูกสูบแตกจะออกควรจะออกกลางแข้ง หรือปะเก็นฝาแตกควรจะออกกลางแข้งแต่ถ้าเป็นอ่าลูกสูบเบรกอย่างนี้สามารถแทรกตัวหรือน้ำมันเครื่องมาอย่างนี้โอ้โหลูกสูบติดแน่นอนผมบอกเลยครับ เป็นไงครับคลิปนี้ก็ ผมทำทำแล้วนะครับทำให้ดูแล้วนะครับว่าแก้ไขยังไง ก็คือเปลี่ยนลูกสูบใหม่แค่นั้นเองรับประกันว่าหายแน่นอนครับโอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ